และนี่ครับคือรูบิคสามมิติในรุ่นที่สองครับ มันอะไรยังไงเนี่ย มันแบบเฮ้ยชัว เฮ้ยว้าว
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ มาครับรูบิคสามมิติในรุ่นที่สองนะครับในรุ่นก่อนนี้เป็นตัวดาวโดยที่ผมเรียกรูบิกแห่งดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทำมาเป็นรูปดาวอะไรต่างๆนานานะครับอันนั้นเป็นรุ่นแรกรุ่นคลาสสิกที่ทุกคนมีเล่นกันครับแต่ทุกวันนี้รูบิกกำลังฮิตเลยมีของใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เป็นรุ่นที่สองครับและแอบ spoil นิดนึงครับว่าเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นรุ่นที่สามครับนี่มีหลายแบบเลยหลายรูปทรงนะครับเอาทีละรุ่นนะครับเราจะได้เจาะลึกลงไปแบบละเอียดนะครับไปทั้งหมดออกไปก่อนนะครับมาดูกันครับอันดับแรกเลยครับตัวเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นแม่เหล็กเหมือนตัวเก่านะครับอ่าถ้าเป็นตัวเก่าเพื่อนๆฟังเสียงนะครับผมเขย่าให้ดู เปิดมาก่อนฟังฟังเสียงนะ ไอเสียงกอกแกกกอกแกกข้างในนั่นนะนั่นคือเสียงของแม่เหล็กครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับการที่มีแม่เหล็กก็คือมันจะทำให้แบบติดเป็นรูปได้เวลาแบบทำรูปนี้ปุ๊บมันจะติดกันนะครับส่วนตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กนะครับเป็นแบบกระดาษเปล่าๆแบบนี้เลยนะนั่นก็แปลว่ามันอาจจะทำให้แบบติดเป็นรูปไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่คือมันเล่นยากขึ้นหน่อยนึงแบบควบคุมยากแต่ว่าก็เล่นได้เหมือนกันเพราะราคามันก็ถูกกว่ากันอันนี้หลักสิบบาทเองไม่ใช่ไม่ใช่สิบกว่าบาทนะเป็นหลักสิบผมจำไม่ได้ห้าสิบหกสิบสี่สิบห้าสิบเนี่ยแหละถูกมากนะครับส่วนตัวนี้เป็นร้อยเลยร้อยสองร้อยนี่แหละมันแพงแพงกับแม่เหล็กข้างในนะครับตัวนี้แบบไม่มีแม่เหล็กนะมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับตอนแรกก็แน่นอนครับเป็นลูกบาศก์ครับมันคือแบบอ่ารูบิกอย่าง rubikcube มันก็ต้องเป็นลูกบาศก์อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเปิดอะไรมาได้บ้างเรามาดูกันนะครับนี่มันเห็นอยู่เป็นตัวกากบาทนะครับเราเปิดมาดูเลยนี่แหวกออกมา มาเปิดนี้ก่อนก็ได้ปึ้งนี่ครับอ่าเจ๋งอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมสี่อันเลยนี่ติดกันอยู่ด้วยนะติดกันอยู่ เปิดต่อไปเปิดต่อไป จากสี่อันแล้วนี่กลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่าสุดติ่งอ่ะโอ้โหอ่ะพลิกต่อไปพลิกต่อไปมันได้อีกมันได้อีก อ้าวเฮ้ยกลับมาเป็นลูกบาศก์เฉยเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำนั่นอีกมั้งอ่า เออ ฮึบนี่เหรอ อ่าฮึบโอ้ว้าวเฮ้ยมาไงเนี่ยได้เป็นสามเหลี่ยมครับว้าวอู้เฮ้ยเป็นสามเหลี่ยมได้ไงครับอู้แปลกจังงงเลยงงเลยนี่เป็นไงเป็นสามเหลี่ยมได้ด้วยครับอ่ะไงต่อ นี่ เป็นลูกบาศก์สี่อันเหมือนกันนั่นแหละเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าซ้อนกันคนละแบบว้าวอย่างเฟี้ยวครับอ่ะทำไมอีกทำไมอีกเอาไป อึ๊บอึ๊บอ่ะ อันนี้ก็สามเหลี่ยมเหมือนเดิมไม่มีอะไร สามเหลี่ยมเหมือนกันสามเหลี่ยมเหมือนกันอ่า ไม่เอาดิไม่เอาดิอย่าบอกนะว่าหมดแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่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 อ่าเป็นรูปแบบเหมือนเวที stage อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับปุ๊บ อ่าทำไมดิ ปึ๊บอ่ะเป็นสามเหลี่ยมสี่อันนี่อ่าสามเหลี่ยมสี่อันครับ กับลูกบาศก์ฮะเออเออผมรู้สึกว่ามันหมดแล้ว <laughs> เออ เออคือคือหมดแล้วจริงครับ <laughs> เฮ้ยทำไมตัวนี้ทำไมได้น้อยมากเลยครับอะไรเนี่ยโห อ่ะไม่เป็นไรก็เป็นประมาณนั้นแล้วกันนะเล่นอย่างนี้ได้นี่ตัวนี้ดูนะดูนะ ตึ๊บ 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 ตึ๊บว้าเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเล่นเป็นแบบนี้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ปึ๊บก็สามเหลี่ยมก็เล่นได้ติ๊ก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 เหมือนปีกผีเสื้อไหม เหมือน fidget toy มากกว่าตัวนี้ผมดูทรงแล้วนะครับแล้วแบบคือการเล่นมันไม่ได้ยากเลยนะครับดูนี่จากสี่เหลี่ยมปุ๊บพลิกปั๊บนี่กลายเป็นสามเหลี่ยมได้เลยครับพลิกปุ๊บนี่ครับเป็นสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งพลิกปุ๊บนี่เป็นอีกรูปหนึ่งครับแล้วก็พลิกนิดนึงปุ๊บเป็นสี่เหลี่ยมพลิกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นไงเมื่อกี้ปุ๊บ ดูนะจากนี้ครับปุ๊บนี่เห็นไหมอ่ามันเล่นแบบว่าพลิกเร็วๆเลยปุ๊บ ดูดิเห็นไหมเออเจ๋งครับอ่ะก็เป็นแค่นี้ครับประมาณนี้เลย <laughs> ได้กี่รูปนะเมื่อกี้สี่ห้าหกเจ็ดรูปประมาณนั้นนะครับไม่น่าแหละมันถูกไม่ได้ไม่ค่อยมากนี่เองนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นนะน่าจะต้องเอา หลายๆอันมาเล่นต่อๆกันเหมือนเนี่ยแหละเหมือนตัวเก่าที่ผมเล่นนี่แหละครับคือถ้ามันมีตัวเดียวก็เล่นได้แค่นี้ใช่ไหมครับแต่ถ้ามีหลายตัวเราทำเป็นรูปนี้รูปนี้รูปนี้หลายอันแล้วมาต่อกันก็จะเป็นรูปใหม่ขึ้นมาได้นะครับซึ่งก็ต้องซื้อแบบซ้ำๆมาหลายตัวนั่นแหละพวกง่ายๆนะไม่เป็นไรอันนั้นไม่ใช่ปัญหาก็เป็นแนวทางในการเผื่อเพื่อนๆแบบสนใจตัวนี้อยู่อยากรู้เป็นยังไงก็มาดูช่องผมก่อนนะครับว่าอ๋อไอ้เจ้าตัวแบบนี้นะที่เราเห็นขายในโลกออนไลน์เนี่ยมันหมุนๆออกเป็นแบบนี้เพื่อนๆได้ตัดสินใจซื้อได้ว่าเออจะซื้อมาเล่นดีไหมหรือว่าไม่เอาปล่อยผ่านไปดีนะครับแล้วแต่เลยนะอ่าประมาณนี้ตัวนี้วิธีการเล่นก็มีแค่นี้แหละผมผมหารูปใหม่ๆไม่เจอละรูปมันได้ค่อนข้างจำกัดนะครับอ่า โอเคใช่ไหมไม่มีแล้วใช่ไหมเออเนี่ยไม่มีแล้วมันก็ซ้ำๆเดิมๆแล้วอ่าโอเคนี่แหละครับก็คือรูบิกสามมิติรุ่นที่สองครับรอติดตามดูนะครับวิดีโอหน้าครับจะเป็นรุ่นที่สามครับรุ่นที่สามเฮ้ยนี่นี่อันใหม่มาเป็นรูปบ้าน นี่ อ่าเป็นรูปบ้านเป็นรูปเวทีเป็นบ้านนี่อ่าต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ <laughs> เอออ่ะโอเคนี่นะครับก็คือรูบิกสามมิติรุ่นที่สองนะครับวิดีโอหน้าเจอกันครับรุ่นที่สามนี้นะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับวิดีโอหน้ามาดูกันว่าไอ้เจ้านี่มันเป็นยังไง มันคืออะไร อ้าวบิดรูบิกอะไรบิดรูบิกอะไรบิดรูบิกอะไรบิดรูบิกอ่าเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ